ซื้อยอดปิ้นกุนเจียงลาบแล้วมาถือพระเจ้า ใจเฮาก็ปิ้นกุนไข่ได้พระเจ้าอะนะปิ้นกุนไข่ได้พระเจ้ารู้จักพระเจ้าอันนี้ พระเจ้า อิสู้อันนี้ สลาเขา เก่ามันก็ลุงเจียนเจ็บตีน ลุงเจียนเจ็บตีนแล้วก็สลาเขาเมื่อหาตีฮืนแล้วสลาเขาจอย แล้วก็มาเขา มาเขากับพระเจ้า แล้วก็พระเจ้าจอย <coughs> พระเจ้าใจสลาเขา แล้วก็เอามือเจียงตุง มันก็เขาใส่ รถก็เขาจอยให้เขาเอามือ แล้วก็ดีมากก่อนเดี๋ยวก่อนจ้างออกหรอ ที่ได้ปิ้นได้ตายกับพระเจ้าหรอ ดีเย่
ดีไหน
พระเจ้าจอยได้ดีหรอ เน้นเดี๋ยวก็หายหรอเออเออจอยหักษาเลยหายหรอได้ดีหรอ เดี๋ยวพระเจ้าสู้เอามือหรอเขากับพระเจ้าเลยพระเจ้าเอามือหรอเลยมีหรอบีบากก็ เอามือตายตั้งกับปีแล้วหรอมีบีบากหรอ หายไปมือขึ้นฟ้าแอบเจ้าสู้อะยา หายไปมือขึ้นฟ้านี่ สูตรต้องกูวันอยู่ ที่รับมาก็สูตรคำมาก็จังฟันหันอยู่เออเออเออเจอพระเจ้าหรอ พี่น้องอีปอยเมมเจอตือก็ว่า มันเจอก็ซ้อนเขาก็อยากกันเข้ามามาก็ อีปอยเมมาก็ซ้อนอีปอยเมอ่ะมันว่าเหอะ อีปอยเมยังไข่ฟังอยู่นี่ นั่นมันสลาเขามาซ้อนตีเฮินก็มาฟังอยู่ ใจดีเนาะ